สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากที่เป็นสมาชิกกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดสายด่วนฝั่งโขงครับสี่กุมภาพันธ์หกเก้านะครับ สี่กุมภาพันธ์หกเก้าสายด่วนฝั่งโขง มีตัวไหนบ้าง สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนะครับ ดูนะครับ สี่กุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ชุดสี่ตัวนะครับเจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับเจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับ แล้วก็จะเป็นแปดศูนย์ห้า แล้วก็จะเป็นเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์ห้านะครับ ถ้าใครไม่ชอบตัวเจ็ดแปดศูนย์ห้าก็หรือชอบแปดศูนย์ศูนย์แปดหรือชอบแปดห้าห้าแปดก็แล้วแต่ท่านหรือชอบเจ็ดห้าห้าเจ็ด รอบที่แล้วก็ออกชุดกลาง ออกชุดกลางสองรอบนะแล้วก็ออกตัวท้ายอย่างนี้ ก็เหมือนกันครับ สายด่วนฝั่งโขงเข้าสามวันติดแล้วนะครับวันนี้วันที่สี่นะครับก็มารอลุ้นกันนะครับว่า สามวันติดวันที่สี่จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับนี่ครับรอบที่แล้วนะครับ ผมให้เจ็ดศูนย์สองนะครับตัวเลขก็ออกเจ็ดศูนย์นะครับ นะครับ เพื่อนสมาชิกก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อตอนที่ผมลงคลิปผมจะบอกว่าซื้อเก้าสองสองเก้าถ้าชอบเก้าสองสองเก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ เจ็ดสองสองเจ็ดอะไรนี้ก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกไอ้ที่เราให้เหลือสองคู่ก็คือ ผมจะตัดให้เหลือน้อยคู่ที่สุดนะครับถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ผมตัดให้ ท่านชอบแปดห้าห้าแปดหรือแปดศูนย์ศูนย์แปดหรือเจ็ดห้าห้าเจ็ดก็แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนที่เราทำมาอย่างนี้เราจะให้เหลือแค่สองคู่ ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ถ้าใครได้ติดตามทางช่องรันพนมไพรก็จะเห็นครับบางทีก็เข้าตัวเน้น เข้าตัวตรงๆอย่างนี้หลายรอบนะครับถ้าใครได้ติดตามทางช่องรันพนมไพรนะครับ เพื่อนสมาชิกก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้แค่แนวทางนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ ก็ขอให้ มีโชคร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากชุดสายด่วนของผมไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ